หญ้าหวายนะคะ ปัญหาของพี่ๆชาวสวนชาวนาหลายคนเลยนะคะ ลูกค้าแจ้งก่อนเลยค่ะว่า ไม่มียาคุมตัวไหนที่สามารถคุมหญ้าหวายได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่ายาคุมทุกตัวนะคะ จะคุมเฉพาะหญ้าที่เกิดจากเมล็ดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าหญ้าอะไรก็ตามที่ไม่ได้เกิดจากเมล็ดเนี่ยไม่มียาที่สามารถคุมได้นะคะนะเช่นหญ้าหวายอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าไม่มียาคุมที่คุมได้ค่ะ หรือแห้วหมูนะคะ ลูกค้าก็ไม่มียาคุมที่สามารถคุมได้เอาอยู่เลยค่ะ พวกนี้นะคะ ลูกค้าเกิดจากไหลจากเงาค่ะลูกค้า ถ้ายิ่งไถพรวนเนี่ยยิ่งเกิดทั่วแปลงเลยค่ะ วิธีกำจัดนะคะ ลูกค้าแนะนำว่าให้ล้างแปลงก่อนปลูก อันนี้เนี่ยเห็นผลดีสุดเลยค่ะไปดูยาล้างแปลงกันเลยค่ะ การกำจัดพวกหญ้าหวายวัชพืชข้ามปีนะคะ ลูกค้าหรือพวกแห้วหมูพวกนี้ค่ะ แนะนำว่าให้ใช้สารไกลโฟเซตนะคะ ลูกค้าด้านหลังตามนี้เลยค่ะ ไกลโฟเซตนะคะ ลูกค้าล้างแปลงก่อนแล้วค่อยปลูกพืชค่ะลูกค้านะ ถ้าใครที่แบบไถพรวนโดยไม่ได้ล้างแปลงเนี่ยระวังตัดขาท่อนๆนะลูกค้า ยิ่งเกิดทั่วแปลงเลยค่ะ ลูกค้าต้องล้างแปลงด้วยสารไกลโฟเซตก่อนนะคะ ลูกค้านะตายทุกหญ้าเลยค่ะ ทั้งใบแคบใบกว้างกกเถาเครือนะคะ ลูกค้ายิ่งตายหมดทุกหญ้าเลยค่ะ ถ้าใครเถาเครือเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถบวกสารที่ชื่อว่าไตรโคเพอร์พวกนี้ไปด้วยก็ได้ค่ะลูกค้าเป็นสูตรนี้ก็ยิ่งเถาเครือเนี่ยยิ่งตายดีเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะล้างแปลงก่อนแล้วค่อยปลูกพืชค่ะ